หมอลำขอข้าวพี่น้อง ม่วนผู้ใดล่ะ พู้น
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ อย่าลืมไป
<laughs> เออ
การลงทุนพี่เขาจะบอก ขอบคุณนะครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจครับ
<laughs>
ขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณทางทีเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
พู้นน่ะหมอลำขอข้าวพี่น้อง
ทุกแรงเชียร์แรงใจครับขับมาในกระทบทีหน้าหนาว
โอ้ย
ต้องตีอยู่ทุกวันครับ ติดต่อการแสดงในก็ทีเดอร์กับทางงานเราไม่ได้เกี่ยงราคานะครับครับ มาจากวงเจ้าภาพพี่น้องความเพลงความใด
มาเด้อกินน้ำเต้าหู้มาเด้อ
ครับไม่ใช่เล็กทางพี่น้องเท่าครับ
<laughs> เป็นตาม่วน กินบ่ กินบ่น้ำเต้าหู้มาเด้อ
หลานสาวเจ้าภาพก็คือประกาศในช่วงนี้นะครับ
เออ อ้าวบ่ไปฟ้อนนำเขา
หลานสาวเจ้าภาพหลานสาวเจ้าภาพเดี๋ยว
เดี๋ยวจอดเบิ่งหมอลำขอข้าวก่อนพี่น้อง
ต่อว่าก็คือกันต่อครับในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยว
โอ้ย หมอลำขอข้าว พู้นน่ะ
เจ้าห้อยมือนี่เจ้า หลานสาวเจ้าภาพมานั่งขับลาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาที่ดีมาหลับบ้านนี้ให้แต่ดีใจ
พู้นน่ะเสียงดีขนาดเลยพี่น้อง
เสียดอกกุหลาบก็ทราบว่าเตรียมไม่มอบให้ใครบางคนเจ็บพวงมาลัยต่อคอขอไก่ยังบางนะเธอจัดงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้ก็มีหมอลำคุณสาวคนงามมานั่งเทเล หลานสาวเจ้าภาพก็ทราบว่าเตรียมเที่ยวจังละ
<laughs>
อายังโสดเสมอน้องบอกไม่ขอเปิดดูหน่อยเชื่อเจ้าแม่เจ้าเอ้า
ป๊าด พู้นน่ะ ยายเลาก็ม่วนน่ะ เอ้ย
ไม่ยิ้มเจ้าให้ใจเหงาใจเต้นตกตึงไม่ยิ้มเจ้าให้ใจเหงาใจเต้นตกตึงใจละแก่นหลานสาวเจ้าภาพอยากทราบแต่นางใจยังบางมาอยู่บอกกับคำสามมาฟังลำในวันคืนนี้โตไอ้ดีศิลปินใจทำให้มาแล้วจะเปิดเพลงออกสู่ฟัง
<laughs> มาแจมหลายคนอยู่เด้อพี่น้อง หมอลำขอข้าวม่วนบ่
เจ้าภาพใจดีแต่มีหลานสาวมากมายอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่จากผมมาลำในงานอีกนะที่บอกพี่น้องก็ช่วยใจลดราคาปีนี้รับ250,000ปีหน้าที่ลดให้240,000บ่ต้องมัดจำบ่ต้องให้ล้านมาทำสัญญาไอ้เองสินั่งไปทางเขียนใบสัญญาอยู่ดอนธานี
อืม
มาเตือบันงานสั่งเอาพ่อกันอีกทีบางหลายหลานภาพกันนี้ให้มาละพี่ไอ้ก็ดีใจเชื่อ
ป๊าดเถอะ เป็นตาม่วนแท้นะ <laughs>
เจ้าคุณแม่เจ้า ในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับ
เออ
รับไปกับหัวใจมันเจ้า รับไปกับหัวใจมันเจ้า ท่านสาวเจ้าภาพยิ้มส่ง อยากสิลงไปนั่งหน้าฮ้าน รับเจ้าแล้วก็เป็นอย่างเกินไอ มาเยือนฮ้องเพลงจีบเจ้า ต้นละสาวเจ้าภาพวันนี้จังแม่นผู้ดีเทนอดอก แท้ดอกดอกเชื่อ
เออ เห็นว่า เออ ม่วนคักเลย
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ แม่ติดต่อกันแต่ใดๆ คุณแม่ ใส่ยาปูแล้วมาเล่นอยู่บ้านเฮาก็ได้ตัว
พุ้นน่ะ ม่วนคักเลย เห็นบ่ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอเป็นน้ำจิ้ม <laughs> หมอลำขอข้าวมาหาขอข้าวแถวหมู่บ้าน เดี๋ยวหมู่แบบมาหาขายของก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่งโตเต็มยศเลย แต่ดีนะสิบ่ได้มีอันนั้น อะไรคะลูก ฮะ ปาท่องโก๋ใส่นม เอากี่ตัว เอาสาม โอเคค่ะ
เศร้า ปัดกันแล้วเอาอยู่บ่เศร้า อยากให้น้องสาวซอยซื้อให้ ให้เป็นลำบ่ต่างแดน จะว่ามีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล ลอดได้ดอกเขาจนว่าหน้าไอ้แดง ลอดได้ดอกเขาจนว่าหน้าไอ้แดง จิตใจอ้ายแม่เด้อสาวคนไข้เชื่อ นกเขาคนไทยโตโผ มันก็คือปลูกยังเห็นโตเอ นกเขาขอลายนั้นเป็นดอกแค่แค่ นกเขาขอลายนั้นเป็นดอกแค่แค่ ถ้าเรียงเรียงแม่ที่เอาไว้เลี้ยงเอวเชื่อ โอ้ เป็นโอ้ เจ้าลูกเจ้า ไอ้น้องสาวคนใจเสีย น้องสาวใส่ไอ้แม่น้องสาวก็ได้เลี้ยงน้องแพ้ติด ไปแน่ซื้อใบเห็ดแม่ซื้อ ไปแน่ซื้อใบเห็ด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 แม่ โอ้ ถ้าเคยกันอยู่เฮือนบ่มีคู่ ได้ซื้อนกกระจอกเอาไว้ เอาไว้กันดอกยามเสา ได้ยามเสาเชื่อ
อันนั้นน้ำขิงค่ะ อย่าเปิด
ถ้าเคยกันบ่นกกระจอกเอา พันแต่เช้าจนว่าค่ำ พันแต่ค่ำจนว่าแจ้ง จนนักน้องได้แดง นักน้องได้แดงเชื่อ
ทำไมไม่กินตอนนี้เลยล่ะ มันกำลังอุ่นๆ
เบาบ้านไกลกันมาหลายมาไปดูเขา เป็นวิชาเก่าก็ที่พ่อให้มา ยังเป็นลามบากเป็นพ่อน้องเขาอยู่วันนา ได้เป็นสินค้าเลยมาขายนกเขา ได้มาคนเจ้าเจ้าเขาอายก็เลยพันเด้อ ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกเพลงที่เสียด้วยแม่เด้อ โอ้ เดนอ เออ ลาเอ้ยน้องสาวคนไทย ลาเอ้ยน้องสาวคนไทย เตือน้องสาวใส่ไอแน่น้องสาวแค่แดงมันเลี้ยงลูกแพ้ซื้อไปแน่ซื้อไปเห็ดแนวซื้อไปแน่ซื้อไปเห็ดแนวซื้อไปแน่ซื้อไปเห็ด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 แนว นางเอ๋ย คันอยู่มันบ่มีคู่ ได้ซื้อนกก็อ้อย เอาไว้ขัดดอกยามเหงา ได้ยามเหงา
ซื้อไปให้พ่อใหญ่
นางเอ๋ย คันว่านกก็อ้อย ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ ตั้งแต่ค่ำจนฮอดแจ้ง จนนั่งนองได้
โกโก้หมด เอาเป็นนมสองถุงไหม โกโก้มันหมดอ่ะ เอามันอันที่
เป่าบ้านไกลเงินบ่หลายมาไกลดอกเขา ที่เป็นจ้าสองคนที่บ่ไปมา มันแบกลามบ้านไปตอนเขาชวนนา ได้เป็นกินนาเลยมาไปเองเขา ได้มาพบเจ้าแล้วเขาอายเลยครับ ขอบคุณครับ เยอะๆ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ
ได้แล้วจ้า
แล้วจะมารับแม่ครับ ขอจากเมืองเพื่อมารับครับ
แล้วเนี่ยเขาก็อยู่ไล่ทางสิล่ะ ไปพูดทางก็ได้ ทางก็มาแล้ว พวกยาย ของยายอยู่บ้านอยู่ตัว เออ ยายเอ็นน่ะ โอ้ย ยายนางมาก่อน
พอได้หัว พอได้ม่วนน่ะเนาะ
อันนั้นมันก็ได้เนาะ
เอาน้ำขิงนำเนาะ บ่ได้ออกจากหม่องนี้ง่ายหรอก พ่อค้าอันอิหยัง พ่ออันนั้นหมอลำนะ
แล้วมาจากรัตนะ
โอ้ มาจากรัตนะพุ้นนะ เออ
แล้วแบบช่วงบ่มีงาน
เออ หมอลำขอข้าว ช่วงบ่มีงานแสดงก็เลยมาหาตามหมู่บ้านพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ หนูแหม่มจะไปขายของต่อ บ๊ายบายนะคะ